สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้มีคุณขวัญตากีระวิสาสกิจนะครับ คุณขวัญตาเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากร
ค่ะ
ของปูนอินทรีนะครับ มาร่วมรายการกับเราวันนี้ ก็แน่นอนครับถ้าคุณขวัญตามาคุยกับเรา มักเป็นเรื่องหนักไปทางเรื่องของ HR แต่ด้วยตำแหน่งของคุณขวัญนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในภาษาอังกฤษคือ Talent Acquisition Department Manager
ค่ะ
หมายความว่าคุณขวัญมีหน้าที่ที่จะเสาะแสวงหาคนที่มีเขาเรียกมี talent มีศักยภาพ มีพรสวรรค์นะฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเข้ามา ดังนั้นในอีกงานหนึ่งของคุณขวัญเนี่ยนะฮะมิอาจจะหลีกเลี่ยง รับมือการเปลี่ยนแปลง
อืม
มิได้หมายโอ้โหใช้คำศัพท์อย่างกับกำลังภายในนะฮะ
ค่ะ
<laughs> คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณขวัญ จะต้องเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะแล้วก็ที่คุณยุ้ยพูดมาทั้งหมดนะคะ
ครับไม่ถูกเลย
คือไม่ใช่ค่ะถูกทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าคุณสมบัติที่เราต้องการหานะคะก็คือคุณสมบัติอย่างที่คุณยุ้ยว่าเลยค่ะคือต้อง
ครับ ครับ ครับ
มีใจนะคะมีความสามารถแล้วก็มีเขาเรียกไงมี
ครับ ครับ
passion มีความอยากที่จะทำงานกับ
ครับ
บริษัทปูนอินทรีค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วที่สำคัญคือคุณคนนั้นเนี่ยที่จะเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยนะฮะซึ่งคุณขวัญมักจะมีข่าวมาบอกเป็นระยะนะครับว่าอินทรีต้องการคนร่วมงานเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและกี่ตำแหน่งนะครับก็ยังไงไว้ตลอดทั้งปีนี้ก็ลองติดตามดูได้นะครับคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการที่จะรับมือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และเป็นตัวผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ปกติทั่วไปแล้วนะคะ
ถูกไหมครับ นะฮะ ครับ ครับ
คือใครที่บอกว่า ทำงานแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยดิฉันว่าแทบจะไม่มีแล้วค่ะเพราะตอนนี้สถานการณ์หรือว่าการทำธุรกิจหรือว่าสิ่งรอบๆข้างเราเนี่ยก็ไม่สามารถจะคาดการณ์ได้เหมือนกัน
ครับ นะ แน่นอนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อที่คุณขวัญจะมาคุยกับพวกเรานะครับที่ชม INSEE Insight อยู่นี้นะครับคือหัวข้อนี้ครับดูเลยครับ
ค่ะ
อินทรีเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยขวัญตากีระวิสาสกิจนะครับเราไป
ค่ะ
ดูภาพแรกเลยนะครับเชิญครับคุณขวัญว่าเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อยากจะพูดให้ฟังถึงเกี่ยวกับ business model นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งในปัจจุบันหรือว่าจริงๆในอนาคต หรือว่าอันนี้อาจจะเราเคยเห็นกันมาก่อนแล้วก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าเราให้ความสำคัญมากขึ้น
ฮะ
แล้วก็เรา เขาเรียกว่าไงคะ มีการจัดทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
ฮะ ครับ
ต้องพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในธุรกิจเนี่ยเราหลีกหนีไม่พ้นนะคะว่าเราอยากจะทำให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินต่อไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่าอะไรที่จะทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้บ้าง เราก็ต้องคำนึงถึง
ครับ
customer focus
แน่นอนนะต้องใช้ชัดขึ้นฮะ
นะคะ ชัดมากนะคะแล้ว
วันนี้นะครับ more customer focused นะฮะ
ก็ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง become more customer focus
ครับผม
คือทุกทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราพยายามที่จะผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ครับ
แต่ว่าเราเคยกลับไปถามลูกค้าไหมคะว่าลูกค้าอยากจะได้สินค้าแบบไหน
ชอบไหมเนี่ยไอ้ที่ทำให้เนี่ย
นะคะ
นะฮะบางทีลูกค้าจะบอกทำมาทำไมเนี่ยไม่โดนเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีการ
<laughs> แย่เลยนะ นะฮะ ครับ
เช็คสอบกันตลอดเวลานะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างถัดไปนะคะเราก็คงจะต้อง
นะ ฮะ ครับ
optimize resource efficiency and effectiveness
อืม
อันนี้ก็คือว่าบุคลากร
อืม
resource นี่รวมถึงบุคลากรนะคะสิ่งที่เรามีอยู่
ฮะฮะ ครับ
asset ทั้งหมด
ไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเดียวนะทุกอย่างที่เรามีเลยล่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะมีประสิทธิภาพไหมนะคะแล้วก็มีสามารถสร้างให้เกิดประสิทธิผลได้ไหมนะคะแล้วเราใช้มันอย่างเต็มที่หรือยัง
ฮะ ฮะ ครับอืม optimize คำนี้มันบอกในตัวมันชัดเจนเลยว่าที่มีอยู่ในใช้เต็มที่แล้วหรือยังนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราคงทำธุรกิจแบบที่เราทำแบบ maintain คือรักษาไว้แบบเดิมๆนั้นคงไม่ได้นะคะ
ครับ ไม่ได้ครับ
เราก็คงจะต้องเน้นถึงเรื่องของการเติบโต
ครับนะ
การขยายธุรกิจออกไปด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของ growth ค่ะ
ครับ accelerate เนี่ยนะครับนะฮะซึ่งอันนี้หมายถึงการเสาะแสวงหาตลาดใหม่ๆ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะถ้ามาดูกันในเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่ากิจกรรมนะคะที่ต้องทำในแต่ละด้านที่จะทำให้เกิดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มาดูเรื่องของ customer focus ก็มาดูเรื่องของ
อืม
customer marketing roles นะคะ
อืม
ว่าเราควรจะต้องมีบทบาทอย่างไรที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะอันนี้ก็รวมถึงลูกค้าภายในและภายนอกด้วย
ครับ ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็มี
ครับ
multi channel มากขึ้นนะคะในเรื่องของการสื่อสาร
อืม สื่อสารออกไปนะครับเอาให้มันหลายๆทางเลยโอ้โหยุคนี้เนี่ยมันเยอะจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะวิธีที่จะถึงกลุ่มเป้าหมายเราได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ บางทีเราอาจจะนึกว่าเราสื่อสารแค่บุคคลข้างนอกนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนข้างในเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ควรจะต้องเป็น ambassador หรือเป็นตัวแทนบริษัทในการที่จะพูดคุยถึงเรื่องของบริษัท
ใช่ใช่ใช่ อย่ามองข้ามเชียว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยจะต้องเน้นคนในองค์กรด้วยนะคะให้เขามีความเข้าใจ
อย่ามองข้ามเชียว ฮะ ครับ ครับ
อาจจะต้องเข้าใจดีกว่าเราสื่อสารกับคนข้างนอกด้วยซ้ำเพราะว่า
จริง
เวลาเราไปที่ไหนใช่ไหมคะสมมติคนไปที่ไหนเนี่ย
อืม
หน้าตาขวัญก็กลายเป็นปูนอินทรี
อ่าครับ
มันคนก็จะถาม
ครับ
นะคะว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวนั้นตัวนี้หรือเป็นยังไงซึ่งขวัญใช่
ครับ อ่ะก็ต้องตอบได้ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญกับคนใน
ฮะ หรือแม้แต่กระทั่งอยู่ในบทสนทนาเนี่ยนะคุยกันไปคุยกันมาโอ้ยทำไมไม่ใช้ True Grid ล่ะคะโอ้เนี่ยน้ำมันไหลซึมผ่านได้ไม่ต้องมาเจิงนองแบบนี้ล่ะค่ะต่อให้อยู่ HR นะครับเสาะแสวงหาคนมีพรสวรรค์เข้ามาร่วมงานด้วยก็ต้องตอบได้
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องคุยได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยมันจะต้องแบบนี้นะครับอืมฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ผู้สมัครงานนะคะ
ฮะ
น้องๆเนี่ยก็ไม่ได้แค่เขาเรียกว่าไงคะไม่ใช่ธรรมดานะคะเขาก็ศึกษาเขาก็มีการสอบถามนะคะว่าตอนนี้เรื่องนี้เราทำไปถึงไหนแล้วเรื่อง
ครับ อ่า ครับ
safety เรามีนโยบายยังไงบ้างเขาเริ่มถามเป็นลักษณะที่
อืมอืม อืม
เขาได้ยินได้ฟังมาจากอาจารย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาเริ่มมาถามคนในบริษัทว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะนี่ในเรื่องของมันmulti channel communications นะครับครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่เรื่องของ Optimize Resource เนี่ยเราก็มีแนวคิดว่าเราควรจะต้องใช้
ครับ ฮะ
Resource Pool ไหมอย่างเช่น
ครับเช่น
บางทีเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีหน่วยงานซึ่งดูแลเรื่องของ
ฮะ
เขาเรียกว่าไงรถเอาง่ายๆแล้วกันนะคะเรื่องการจัดรถแทนที่เราจะให้ทุกหน่วยงานมี
ฮะ
มีบุคลากรซึ่งดูแลเรื่องรถเรามา
ครับ
pool เป็นส่วนกลางดีไหม
นี่แหละไอ้นี่แหละ
นะคะ อันนี้ก็จะทำให้
อันเนี้ยดีมากอืมครับ
ใช่ค่ะสามารถใช้
ฮะ
resource ของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ
แล้ว optimize ด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าต่างคนต่างทำนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่จริงๆเลย
แล้วก็อาจจะ save cost ได้ด้วย
ฮะ ถูกต้องเลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเลย
นะคะนี่ก็เป็นแนวคิดนะคะ ใช่ค่ะสุดท้ายเรื่อง
นะฮะ
growth ก็ไม่พ้นเรื่องของ market access นะคะก็คือเราควรจะต้องศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
ครับ
market นะคะตอนนี้มีมากมายเหลือเกินคุณยุ้ย
ครับ ฮะ
AEC
อืม
ก็เข้ามาเยอะ
อีก 3 ปีเนี่ยนะฮะตอนนี้
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้
คิดอ่านอะไรก็ต้องคิดเผื่อนะอืม
ใช่ค่ะตอนนี้หัวข้อที่พูดคุยกันถึงเรื่องสัมมนานี้ก็จะเน้นเรื่อง
อืม อืม
AEC
มากเลย
รองรับ AEC ที่กำลังจะเข้ามาอะไรต่างๆนานา
ใช่ ใช่ใช่เขาเข้ามาจะเป็นยังไงเนี่ยโหเราจะยังมีงานทำต่อไปไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้นะไม่ได้เข้ามาแต่บริษัทอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหเอาบุคลากรติดพ่วงมาด้วยโอ้แต่ละคนมาพูดจาภาษาอังกฤษภาษาจีนเป็นไฟเลยจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือคิดกันไปเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเตรียมตัว
ใช่ค่ะคือไม่ใช่การตื่นกลัวนะคะแต่ว่าต้องเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวให้ดีค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาสู่
ครับ ครับ ใช่ครับนะฮะ ครับ
เรื่องของ change นะคะ
ครับ
นะคะ next exit
โอ้โหป้ายนี้เก๋จริง
next station นะคะ
changes next exit นะฮะทางออกข้างหน้า
ใช่ค่ะ ทางออกข้างหน้านะคะ
ไม่ได้นะไม่หนีไม่ได้ไม่ออกก็อยู่มันแต่บนไฮเวย์เนี่ยนะไม่ได้หรอกต้องออกไปพบต้องกล้าไปพบกับมันครับ
ใช่ค่ะนะคะ
นะฮะต้องกล้าไปพบกับมัน
โอเคค่ะ
นะฮะเอาละครับดูภาพต่อไปเลยอันนี้อาจจะตัวกระจิ้วหน่อยท่านผู้ชมอย่าเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวคุณขวัญจะอธิบายให้ฟังเอาเฉพาะหลักๆนะฮะแล้วถ้าไปจ้องอยู่เดี๋ยวมองไม่เห็นฮะอันนี้
อืมค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น cycle ซึ่งขวัญมีความชอบส่วนตัวนะคะเลย
ครับ อืม
ศึกษาและนำมาฝากกันก็คือว่า
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนกับการเปลี่ยนแปลงนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราถ้าเกิดเราเป็นคนซึ่งอยู่ในองค์กรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการบริหารบุคลากรเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้สู่จุดสุดท้ายก็คือทำให้องค์กรนั้นมีประสิทธิภาพนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็มาดูกันแต่ละฟังก์ชันของงาน HR หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับคน
ครับ เราดูเฉพาะสีเขียวแล้วกันนะท่านผู้ชมนะตัวเล็กๆเดี๋ยวถ้าดูแล้วท่านปวดหัวแน่
ได้ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่ะ
ถามว่าเรื่องแรกนะคะเรื่อง
ครับ
business strategies นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนและเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไหมเกี่ยวข้องแน่นอน
ครับ ครับขวาบนสุดก่อนฮะครับ
นะคะถ้าเกิด business strategy เรามีการปรับเปลี่ยนนะคะเราต้องการที่จะเน้น
ครับ อืม
ตลาดอย่างเช่น
ฮะ
emerging market นะคะที่กำลังขึ้นมา
อ่ะตลาดเกิดใหม่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับ
ครับ
การรับคนก็จะต้องรับคนซึ่งมีความสามารถในเรื่องการใช้ภาษาเข้ามาด้วยเพราะว่า
ครับ ครับ
มันจะไม่ใช่การติดต่อเฉพาะในประเทศแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งถัดมาเดี๋ยวขวัญขออนุญาตไปเร็วๆแล้วกันนะคะเพราะมีสไลด์ค่อนข้างเยอะ
ครับ ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับ
ถัดไปเรื่องของ organization structure and roles
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ
อืม
เขาเรียกไงมีบุคลากรซึ่งทำงานใน
ฮะ
รองรับกับการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการปรับ
ฮะ ปรับโครงสร้าง
โครงสร้างให้เหมาะสมนะคะ
ครับขององค์กรครับ ฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็น
อ่า
เขาเรียกบุคลากรรุ่นใหม่
ครับ
ซึ่งมีความสามารถนะคะ
ครับ
บางครั้งถ้าเกิดว่า จัดองค์กรซึ่งไม่เห็นถึง การเติบโตในสายงานก็อาจจะไม่สามารถดึงดูดเขาไว้ได้เหมือนกันเป็นการ
ครับ ก็จะเสียเข้าไป
ใช่ค่ะ
คือจัดโครงสร้างองค์กรแล้วเนี่ยก็ต้องดูเรื่องบทบาทเขาด้วย
ใช่ค่ะ
นะจัดใหม่แล้วบทบาทเขาจะอยู่ตรงไหนอย่างไรนะจัดใหม่แล้วเขาไม่มีบทบาทก็แน่นอนนะก็เสียเขาแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะถัดไปคือเรื่องของ
อืม
HR effectiveness นะคะก็คือ
ครับ
ความมีประสิทธิภาพของตัวของหน่วยงาน HR เองนะคะ
ครับหน่วยงานคุณขวัญนี่แหละ ครับ
<laughs> เราก็คงไม่สามารถที่จะเป็น HR แบบเดิมๆนะคะแล้วก็ทำไป
ครับ
ตามกระบวนการหรืออะไรที่มีมาเราก็คงจะต้องเปิดหูเปิดตาเราเหมือนกัน
นะ
นะคะ
เดี๋ยวนี้ไปถึงขนาดไหนอย่างไรแล้ว
ว่า ใช่ นะคะตอนนี้
เขาคาดหมายอะไรแค่ไหนในการมาทำงานกับเรา
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการอย่างเช่นสวัสดิการนะคะเราอาจจะต้องดูว่าเอ๊ะมันมีสวัสดิการอะไรใหม่ๆบ้างหรืออะไรที่มันเป็นสวัสดิการที่คนพนักงานในรุ่นนี้
ครับ อืม จะโดนใจเขา
นะคะไม่งั้นถ้าเกิดเรามัวแต่ไปเอาสวัสดิการแบบเดิมนะคะซึ่ง
ครับ อ่า สูตรเดิมหมดเนี่ย
ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้แล้ว
นะคะอันนี้อาจจะต้องใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเห็นว่าองค์กรส่วนใหญ่ก็จะมีสวัสดิการเกี่ยวกับฟิตเนส
เดี๋ยวดึงคนรุ่นใหม่ไม่ได้ฮะ ครับ อ่า
นะใช่ไหมคะสถานที่ออกกำลังกายนะคะหรือมีการทำเป็นคลับชมรมต่างๆนะคะ
อ่าครับ อืมอืม ไอ เนี้ยน่าสนใจมากเลยนะฮะฮะ
เพราะฉะนั้นใครชอบอะไรก็ไปเข้าชมรมนั้นแล้วก็
ครับ
ได้ใช้เวลาที่
ฮะ
นอกเหนือจากเวลาทำงานเนี่ยไปเข้าร่วมกิจกรรม
อืม
นะคะนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะคะ
นี่เลย นะครับ คุณขวัญเดี๋ยวคงใส่ต้องพักโฆษณาหนึ่งก่อน
ถัด <laughs> ค่ะ
ครั้งหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาได้พอดีนะฮะเรายังจะไม่ไปจากวงกลมอันนี้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่คุณขวัญชอบด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรง
ค่ะ
HR effectiveness ก่อนนะฮะยังมีอีกนะครับสำหรับเรื่องคนกับการเปลี่ยนแปลงพักโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณขวัญตาต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการกันต่อครับอยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรนะฮะของปูนอินทรีนะครับชื่อภาษาอังกฤษนี่บอกว่าเป็น
ค่ะ
Talent Acquisition Department Manager
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ชื่อเก๋ไก๋มากเลยนะครับว่าจะต้องพยายามหาคนที่มีพรสวรรค์
ค่ะ
นะฮะมีศักยภาพนะฮะอยู่กับเราแล้วมีอนาคต มาร่วมงานมาสร้างอนาคตด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะฮะเมื่อกี้นี้เราก่อนไปพักโฆษณานะครับท่านผู้ชมเราอยู่ที่สไลด์นี้นะครับภาพนี้นะฮะบนสุดขวาคือบนขวาเนี่ยพูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องของ
อืม
business strategy นะครับมาถึงเรื่องของ
ค่ะ
organization structure
ค่ะ
นะ and roles นะครับเรามาจบก่อนโฆษณาไปที่ HR effectiveness
อืม
นะครับทีนี้เราจะมาอีกอันหนึ่งขวาล่างนะครับท่านผู้ชมครับเชิญคุณขวัญต่อเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
ฮะ
เขาเรียกอะไรเป็นชาร์ตซึ่ง
ฮะ ครับ
อันนี้คือฟังก์ชันของขวัญเลยนะคะคือ recruitment and selection
ครับ นี่เลยครับนี่แหละฮะ
นะคะก็คือการสรรหาบุคลากรซึ่งก็ต้องสรรหาบุคลากรที่มีศักยภาพนะคะที่จะมาทำงานแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าเรามีบุคลากรซึ่งมีความสามารถเพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อว่าบุคลากรเหล่านี้จะสามารถปรับตัวได้ดี
ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะ จัดการกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับนะฮะมันนี่เรื่องของ recruitment
ใช่ค่ะ
and selection
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะอันต่อมาฮะ
นะคะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของ
ครับ
performance appraisal management ก็คือการประเมินผล
อันนี้คือ ประเมินผลฮะ
การปฏิบัติงานนะคะ
appraisal ฮะ
เวลาทำงานแล้วนะคะถ้าเรามีระบบการประเมินผลที่ดีนะคะสามารถวัด
ครับ อืม
ความคือเขาเรียกว่าความสามารถในการทำงานหรือว่าผลการทำงานได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็จะช่วยทำให้พนักงานนั้นมีขวัญและกำลังใจที่ดี
อ่า
นะคะเพราะว่าเขา
ครับ
เวลาเขาจะทำแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามี
ครับ ฮะ
การประเมินอย่างที่เป็นระบบนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่า
ฮะ
เขาได้รับการตอบแทนคือเขาเรียกว่าได้รับการยอมรับนะคะและได้รับการ
ฮะ
ได้รางวัลซึ่ง
ครับ
ในสิ่งที่เขาควรจะได้
คือทำดีมีคนเห็นมีคนชื่นชมที่สำคัญคือนายรับรู้รับทราบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับว่าโอ้อันนี้เข้าท่าอันนี้เป็นผลงานนะเพราะหลายคนบางทีโอ้โหทำไปนายไม่เห็นจะทำไปทำไม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ไอ้อันนี้ก็
เพราะอันนี้จะช่วยได้นะคะในการที่ให้มาพูดคุยกันว่า
นะ ครับ ครับ
ในการทำงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่เขาทำได้ดีและมีอะไรบ้างที่ต้องปรับปรุง
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการประเมินผลนั่นนะต้องขอให้เป็นธรรมคือมีมาตรฐาน
ถัด ใช่ค่ะมีมาตรฐาน
มีมาตรฐาน
นะคะ
นะฮะครับ
ถัดไปคือเรื่องของ learning and development นะคะก็คือการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นมาเป็นสิ่งที่เป็นคู่กันเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ อืม
คนที่จะทำงานได้นะคะคือถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์มาแล้วก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัว
ครับฮะ
นะคะเรื่องของแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่
ยังไม่คลีนมาเลยฮะฮะ
ใช่จบใหม่มาเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ใหม่ๆมาเลยครับ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากที่ต้องสร้างให้เขามีความพร้อมในการทำงานในบทบาทที่เขาได้รับ
ครับ ครับผมครับครับคุณมาจากที่อื่นอย่างน้อยสิ่งหนึ่งคุณต้องเรียนก็คือวัฒนธรรมองค์กรนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องเรียนรู้ว่าที่นี่เรา Knowledge sharing นะ
ค่ะ
เรามีอะไรมาเราบอกกันนะฮะเราคาดหมายว่าทุกคนเนี่ยมองเห็นลูกค้านะฮะเป็นจุดโฟกัสเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะทำอะไรยังไงก็ตามแต่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
customer focus customer centric อย่างเงี้ยคุณอาจจะมาจากที่องค์กรอื่นยังไงก็ตามแต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรียนละคือต้องมาเข้ากับวัฒนธรรมของเราที่นี่
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้ายังไม่มีคุณต้อง
ค่ะ
develop มัน
ถูกต้องค่ะ
ต้องพัฒนาขึ้นมานะครับนะ
ค่ะ นะคะถัดไปก็คือว่าถ้าเกิดเรามีคนที่ใช่คนที่พร้อมแล้วนะคะจะรักษาไว้ยังไงก็มาสู่กระบวนการนี้ก็คือ
ครับ ครับ ฮะ
succession and talent management นะคะ
อ๋อนี่ก็งานคุณขวัญอีก
<laughs> งานของขวัญดีค่ะ
ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ฮะ
ก็คือดูว่าพนักงานที่เรารู้สึกว่าผ่านกระบวนการการเรียนรู้ทำงานมาแล้ว
ฮะ ครับ
แล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละ
ครับ
ที่เราควรจะสนับสนุนแล้วก็ให้เขามีโอกาสได้รับโอกาสแล้วก็เติบโตในสายงานต่อไป
ครับ คือเราต้องรักษาเขาไว้แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นอนาคตผู้บริหารของเรา
เป็น successor
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะ
นี่เนี่ยนะครับ
กลั่นกรองให้ได้กลุ่มคนเหล่านี้ออกมานะคะแล้วก็ดูว่าจะรักษาเขาไว้ได้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
นะคะการรักษาก็ไม่ใช่เอาให้เงินอย่างเดียวใช่ไหมคะหมายว่าอันนี้คงไม่ตอบโจทย์แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของ
อ่า ฮะ ฮะ
career path ก็คือว่า
โอกาสการเติบโตของเขานะครับ
โอกาสเติบโตใช่ค่ะ แล้วก็ดูเรื่องของโอกาสที่เขาจะได้ไปทำงานในสายงานอื่นบ้างเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบกว้างขวางขึ้นนะคะเพราะว่าคุณยุ้ยคะถ้าเกิดจะขึ้นไปเป็น
อ่า ครับ ครับ
MD นะคะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าทำงานมาฟังก์ชันเดียวขวัญว่าก็ยาก
ฮะ มันก็รู้ด้านเดียว
นะคะขึ้นไปเป็นผู้บริหารแล้ว
นะฮะ ฮะ
จะไปคุมเรื่อง finance จะไปคุมเรื่องอื่นๆนะคะ
มา ใบเลยอันนั้นเพราะไม่รู้เลยโตมาในสายงานหนึ่งนะฮะเจอตัวเลขปั๊บ
ค่ะ
วันหลังคุยไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรามองไปที่เป้าหมายสูงสุดเนี่ยเราก็ต้องมีแผนการพัฒนาของเขาอย่างเหมาะสมนะคะบางครั้งก็อาจจะไปเรื่องของการไป
ครับ ครับ ครับ
rotate ไปทำงานตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาให้เขามีความรู้ที่กว้างขวางขึ้น
ครับ นะ แล้วก็มีประสบการณ์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ในแขนงอื่นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วก็สุดท้าย
สุดท้ายนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่
มุมซ้ายบนฮะท่านผู้ชมฮะครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นจุดที่สำคัญนะคะถึงแม้จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเงินแต่ว่า
ฮะ มากๆครับ
recognition and rewards เนี่ยสามารถมองในเรื่องของการได้รับการยอมรับ
ครับ ใช่
นะคะการ
อันนี้ผลงาน
นะคะคุณยุ้ยบางทีทำงานมานะคะ
นะ ฮะ
ก็แน่นอนแหละตอนสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือน
ฮะ
นะคะแต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำบางทีเราทำด้วยใจทำด้วยความพยายามที่เรามีอยู่นะคะ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าเราถ้าเกิดสมมุติคุณยุ้ยเป็นหัวหน้าคุณยุ้ยเดินเข้ามา
อ่า
งานดีมากเลยนะขอบคุณมาก
ครับ ครับ
พนักงานก็รู้สึกว่า
ฮะ
ได้ละ
อ่า
ในส่วนของ recognition
นะจริงๆจริงๆนะฮะผู้บริหารใหญ่อาจจะประกาศใน
นะคะ
ที่ประชุมนะฮะหรืออาจจะอยู่นั่งกันอยู่ที่ไหนก็ตามแต่โอ้โหนี่ที่ได้มาขนาดนี้เลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ขวัญตากับทีมเธอนี่ขอบคุณมากจริงๆนะว่าโอ้โหแค่นี้นี่ คือแค่นี้นะแล้วรู้สึกไหมมันนั่นละนี่แหละนี่แหละ recognition ละนะยังไม่ได้ได้สตุ้งสตังค์หรือรางวัลอื่นเลยนะแต่นายประกาศแบบนี้นี่ไง
นะคะ ใช่ค่ะ รู้สึกว่า ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับนะคะ
นะ นะฮะ
แล้วก็ขวัญคิดว่าในสภาพ
ครับ
สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวได้ง่ายเพราะฉะนั้นการได้รับ
ครับ ฮะ ครับ
การยอมรับหรือการได้รับ
ฮะ
การเขาเรียกว่าเสริมแรงคือให้กำลังใจแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ขวัญว่าจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนก็รับมือได้ค่ะ
นี่เลยนะครับนั้นในชาร์ตกลมนี้นะครับ people and change ก็เลยเป็นสิ่งที่คุณขวัญตาชอบมากเป็นพิเศษเลย <laughs> เลยขออธิบายตรงนี้เยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวเล็กๆท่านอย่าไปดูนะเอาหลักๆไปอย่างที่คุณขวัญว่านี่แหละนะครับเราต้องพักโฆษณาทีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมา
ค่ะ
เรื่องที่คุยกันนี้ไม่จบแล้วครับแต่ว่ามาสรุปกันเท่าที่เป็นไปได้ก่อนกันแล้วกันนะครับสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับยังอยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจครับซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรของปูนอินทรีนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่เราจะคุยกันคงยังไม่จบในหนึ่งตอนแต่ว่าเราจะสรุปอย่างนี้กันก่อนนะครับโดยการให้ท่านได้ดูสไลด์ต่อจากนี้ไป
ค่ะ
นะฮะขอเชิญสไลด์มาเลยนะครับแล้วคุณขวัญจะได้พูดถึงนะครับมาเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเมื่อเวลาที่เราดูจากฟังก์ชันต่างๆแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนของตัวของ HR เองนะคะอย่างเช่นอย่างขวัญเนี่ยที่ทำงานใน role ของ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะคะขวัญก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน
ครับ ครับ นั่น
นะคะเราจะมาเป็น
ฮะ
ผู้คุมกฎนะคะหรือผู้ที่รักษา
ฮะ ฮะ
กระบวนการ
ฮะ
อย่างเดียวนั้นคงไม่ได้นะคะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องปรับบทบาทเราเหมือนกันคือไอ้สิ่งที่เราเคยทำว่าจะต้องควบคุมกระบวนการก็ยังต้องทำอยู่แต่เราต้องเพิ่มบทบาทในจุดที่
ครับ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
อันแรกนะคะ change agent
ครับผม
นะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะ
อืม
ต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะคะบางครั้งเราเห็นแล้วนะคะเราเห็นปัญหาอยู่
ฮะ ครับ
แล้วเราก็เห็นว่ามันสามารถทำให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
HR น่าจะเป็นกำลังสำคัญ
ครับ
ในการที่จะเข้าไป ทำงานกับเขาเรียกว่าผู้จัดการ
อืม
ในแต่ละหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะอันแรกก่อนคือ change agent อ่ะต่อมาครับ
ใช่ค่ะ ถัดมานะคะเป็น Change Agent แล้วก็ต้องเป็น
ฮะ
Strategic Partner ด้วย
อืม
นะคะไม่ใช่เป็นแค่
ครับ
Partner คือเรียกว่าทำงานไปกันเรื่อยๆ
ครับ
ผู้จัดการฝ่ายว่าไงเราว่าตาม แต่เราต้องเป็น
อืม
strategic partner ในการที่จะบอกเขาว่า
ฮะ ฮะ
ในการทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง
ฮะฮะ
แล้วการที่ทำให้เกิดอย่างเงี้ยมันมีแนวทางอะไรบ้างที่จะทำได้นะคะ
อืม อืม ครับคือมันต้องหวังผลมากกว่าในเรื่องอะไรที่มันดีขึ้นนะถึงได้เป็น strategic หรือเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
strategy นะฮะเป็นยุทธศาสตร์นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ต้อง
ก็ต้องเป็น employee champion นะคะ
แชมเปี้ยนนะ
ก็คือจะต้องเข้าใจ
ครับ
นะคะพนักงานว่าเขาต้องการอะไรด้วยคือเราไม่สามารถที่จะ
ครับ
อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเข้าใจในพนักงานของเราด้วยนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็คือว่าการเป็น administrative operations นะคะอันนี้ก็ยังต้องทำอยู่นะคะ
ครับ ครับ
แต่ขวัญก็ฝากไว้ว่าตรงนี้เนี่ย
ฮะ
แนวคิดน่าจะเป็นทางด้าน operational excellence
อืมนะเป็นเลิศในทางปฏิบัตินะ operational excellence นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับท่านผู้ชม
นะคะ ค่ะ
จำภาพอันนี้ไว้เป็นจบท้ายก่อนนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เราถือว่าเรามาถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับนะฮะเป็น
ค่ะ
HR roles นะฮะเดฟอูริกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นหนังสือใช่ค่ะ
เป็นคนที่คิดเป็นคนที่คิดสูตรนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทิ้งภาพนี้ไว้ในตอนต่อไปเราจะเริ่มคุยกับคุณขวัญจากตรงนี้ต่อนะครับนะฮะแล้วก็จะได้บอกว่าเราเนี่ยนะฮะเราคือที่ปูนอินทรีเนี่ยเรารับกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างไรนะครับแล้วเราต้องการคนนะที่จะมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยเราเป็น change agent นะฮะมาช่วยกันผลักดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั้นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไม่จบแล้วครับแต่ตอนที่1มีเท่านี้ก่อนนะครับเวลาหมดพอดีครับคุณขวัญตาและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ